เป๊กผลิตโชคหลอนหรือซึมเศร้าเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังเช่นเคยนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยอยู่เต็มคลิปแน่นอนนะเป็นมองแบบ2มุมเนาะมุมนุชก็คือแฟนคลับของพี่เป๊กนะก็มุมนึงแล้วก็มุมคนทั่วไปแล้วก็มุมคนที่ไม่ชอบพี่เป๊กอีกมันมีอยู่แล้วนะครับจากกรณีที่พี่เป๊กเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะแบบว่าแมวหรือเปล่าหรือ แมวแค่แอลกอฮอล์หรือแมวอย่างอื่นที่คนตั้งคำถามในสังคมใช่ไหมที่อยู่ๆก็วิ่งไปกลางถนนแล้วก็ไปนั่งบนรถ ตรงกระโปรงรถแท็กซี่หรือว่าไปเกาะรถกระบะแล้วก็ รถกระบะก็ตกใจใช่ไหมครับที่วิ่งเข้ามาในปั๊มเสร็จแล้วก็โวยวายแบบเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็ทุกคนก็อาจจะไม่เข้าใจ แล้วก็โวยวายเสร็จเดินวนเดินวนเสร็จยกมือไหว้กอดกันกอดกันเสร็จอีกคนนึงเข้ามา เหมือนผู้หวังดีอะแต่ว่า <laughs> ไม่รู้ประสงค์ดีหรือเปล่า ก็จะเข้ามาระงับเหตุแต่มีการปะทะกันโดนด่าด่าเสร็จมีการปะทะ ต่อยกันแล้วก็มีอาวุธอะไรแบบนี้ซึ่งหลายคนตั้งคำถามว่าพี่เป๊กทำทำไมซึ่งไม่มีใครตอบได้ใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งคำถามว่าคนที่เอาอุปกรณ์ไปปาดคางเขาเนี่ยพกมีดมาทำไมใช่ไหม ซึ่งเอาประเด็นนี้ก่อนคนที่พกเนี่ยมันมีเยอะแยะเลยแหละไม่รู้เขาอยู่ในสังคมแบบไหนหรือเขาต้องป้องกันตัวเองยังไงหรือใดๆก็ตามนะมันก็มี ต่างคนต่างความคิดอยู่แล้วครับหลายคนมันพกยิ่งกว่านั้นอีกก็มีอ่ะเรื่องนี้ มันควรจัดการแหละว่าออกไปไหนมาไหนมันควรพกหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็ การมาระงับเหตุเนี่ยมันเกินกว่าเหตุไหมบอกเลยว่าเกินกว่าเหตุอยู่แล้วครับแต่ว่า จากที่คลิปที่เห็นเนาะพี่เป๊กเองก็เป็นคนไปใส่เขาก่อนอ่ะพูดกันตามตรงนะนุชอย่าโกรธกันแต่ก็คนที่มาก่อเหตุด้วยเนี่ยเหมือนจะไปช่วยคุณลุงแต่ก็ไม่ควรปะทะอยู่ดี ถึงจะโดนเปิดก่อนแต่ก็อาจจะใช้มือไม้สู้ก็ได้ใช่ไหมอันนี้เข้าใจ ซึ่งไม่ควรทำร้ายกันพี่เป๊กเองก็ไม่ควรไปด่าเขาหรือว่าพุ่งใส่เขาก่อนเหมือนกันถูกไหม มันนานาจิตตังเนาะแล้วคนก็บอกว่าถ้าไม่ใช่ดาราจะมีคนเอามาทำข่าวแบบนี้ไหมถ้าคนมามีเหตุหลอนแบบนี้ผมบอกเลยมีตอนนี้ข่าวทำอะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายนะ แต่ว่าพอเป็นคนมีชื่อเสียงบุคคลสาธารณะเนี่ยมันก็มีการเจาะประเด็นเยอะขึ้นซึ่งสืบสาวเล่าเรื่องมาว่าพี่เป๊กเองเนี่ยเขาโดนแบบโดนบูลลี่โดนทัวร์ลงเยอะแยะมากมายกับคนที่ไม่ชอบเขาเนาะเขาซึมเศร้ามานานมากแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าวิธีแก้ไขคือไปหาหมอหรือว่า อ่ะที่เขาตั้งคำถามว่าใช้สารเสพติดหรือเปล่าหรือว่าแค่แมวเฉยๆแต่ว่าประเด็นมันก็น่าคิดจริงๆครับว่าหลอนอะไรมาหรือเปล่าเพราะว่าคนแค่เมาแอลกอฮอล์อ่ะมันคงไม่ขึ้นไปบนหลังคารถคนอื่นแล้วก็ไปโวยวายใส่คนอื่นหรือเปล่าแต่บางคนที่แค่เมาแอลกอฮอล์นะก็ทำแบบนี้ก็มีอาจจะดูหนังมาเยอะแล้วแบบ จิตหลุดหรือเปล่าหรือว่ามีสารเสพติดอย่างอื่นมันก็เป็นไปได้หมดครับซึ่งกระแสสังคมก็สำหรับคนที่ไม่ชอบพี่เป๊กเนี่ยก็โจมตีกันกระหน่ำเหมือนกันหลายคนที่เป็นกลางไม่ได้ไม่ชอบก็พูดตามเหมือนผมอะแต่จริงๆผมอะชอบพี่เป๊กด้วยนะ แต่ว่า ก็เข้าใจว่าเหตุการณ์พอมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องพูดกันตามเหตุการณ์ใช่ไหมนุชอย่าโกรธผมนะ นุชเองทุกคนน่ะรักพี่เป๊กก็มาให้กำลังใจกันแหละครับแต่ว่าพี่เป๊กทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็ว่าตามนั้นแล้วก็เดี๋ยวพี่เป๊กก็ออกมาขอโทษแหละใช่ป่ะเดี๋ยวพอแกส่างแกฟื้นขึ้นมาแกก็มาอธิบายให้ฟังแหละซึ่ง มันก็เกินไปไหมมันไม่เกินไปแต่มันก็ไม่ควรทำใช่ไหม ก็นุชก็เป็นกำลังใจให้พี่เป๊กแล้วกันเพื่อนๆในวงการก็มาให้กำลังใจกันเยอะแยะแหละ ก็ไปหาแนวทางว่าควรแก้ไขยังไงและถ้าพี่เป๊กไม่ทำเรื่องนี้อีก หาวิธีแก้ไขอย่างถูกต้องมันก็ดำเนินชีวิตต่อได้ครับไม่ใช่พี่เป๊กอย่างเดียวบุคคลทั่วไปก็เช่นกันซึ่งมันเป็น เขาเรียกว่าการสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนโดยที่ไม่มีสาเหตุมันไม่ควรอยู่แล้วครับอันนี้พี่เป๊กผิดเต็มประตู แต่ก็ไม่จำเป็นต้องไปบูลลี่เขาหรือว่า <laughs> ไปเจาะนู่นนั่นนี่ต่อให้เขาใช้สารเสพติดอะไรใดอ่ะ ก็ว่ากันตามกฎหมายว่ามันไม่ควรทำ จะไปเป็นผู้เสพผู้ค้าอะไรแล้วแต่ใครจะคิดยังไงแล้วแต่เลยแต่ถ้ามันมีประเด็นนั้นจริงๆก็ว่ากันตามเนื้อความว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แก้ไขกันแต่ถ้าไม่แก้ไขก็ดำเนินคดีไป แค่นั้นส่วนคนที่ไม่ชอบพี่เป๊ก <laughs> มึงก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเองไม่จำเป็นต้องไปบูลลี่คนใช่ป่ะแต่เรื่องแบบเนี้ยผมบอกเลยอยู่ในสังคมเนี้ย บูลลี่ toxic ประสาทแดกอิจฉา มีเยอะแยะไปหมดครับเราหลีกหนีไม่ได้ใช่ปะ แต่ตัวเราเองต้องทำจิตใจให้แข็งแกร่งเองอย่างพี่เป๊กเนี่ยก็เป็นบุคคลสาธารณะใช่ไหมรู้ว่าต้องเจออะไรบ้างคือมันโดนกดดันหลายๆอย่างมันก็ต้องสร้างความแข็งแกร่งให้จิตใจซึ่งผมเองก็เข้าใจว่าแต่ละคนน่ะมันภูมิต้านทานในจิตใจมันก็ต่างกันความอ่อนไหวมันต่างกันใช่ไหมก็เป็นกำลังใจให้พี่เป๊กแล้วกันนะครับแล้วก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมุมมองของแต่ละคนมันต่างกันอยู่แล้วครับพี่คนที่เอามีดมาควงใส่อะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่ควรแหละใช่ไหมนุชทุกคนก็คงคิดอย่างนั้นว่ามันก็แค่เข้าไปห้ามหรือว่าชกต่อยกันธรรมดาก็พอแล้วอะไรแบบนี้แต่ส่วนคนที่ไม่ชอบพี่เป๊กก็บอกว่าสมควรแล้วอะไรแบบนี้สมควรอะไรแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นคนโดนนะสมมติว่าพี่เองอ่ะคนที่แบบไม่ชอบพี่เป๊กแล้วมาด่าด่าด่าเนี่ย ถ้าเกิดแมวแล้วไป โวยวายใส่คนอื่นแล้วโดนสอยแบบนี้พี่ก็รู้สึกไม่โอเคแหละถ้าพี่เป็นคนโดนกระทำพี่ก็เฮ้ยทำไมต้องมาทำกูแบบนี้ใช่ไหม เฮ้ยลองมองเป็นตัวเองดูอ่ะเหมือนกันพี่เป๊กเองถ้าเกิดว่านุชเองเหมือนกันถ้ารถตัวเองอ่ะ แล้วมาคนมาเกาะแบบนั้นแล้วมาโวยวายใส่อะไรอย่างนั้น มันก็ไม่ควรอีกแหละ แต่ แต่มันก็ไม่ควรเกินกว่าเหตุใช่ไหมเราก็เขาโวยวายเราก็อ่ะหลบหลีกเข้าไป นะหวังว่าเรื่องนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันนะครับหลายคนที่คิดยังไงก็มาคอมเมนต์ได้ว่า เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรหรือว่าเกิดขึ้นแล้วรู้สึกยังไงกับทั้งพี่เป๊กและผู้ก่อเหตุและคุณลุงที่ถ้าลุงรถกระบะหรือลุงแท็กซี่ต่างๆเขาพี่เป๊กคุยอะไรด้วยมาคอมเมนต์บอกก็ได้นะอาจจะพูดแกน่าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษซะเยอะแหละอ่ะก็ไม่รู้ละก็เป็นกำลังใจให้พี่เป๊กแล้วก็นุชทุกคนด้วยแล้วกันแล้วก็ส่วนคนที่ไม่ชอบพี่เป๊กก็ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเข้าไปเนาะ แล้วก็ขอรณรงค์ต่อต้านการบูลลี่ toxic ด้วยนะครับมัน ไม่โอเคอยู่ในสังคมด้วยความเข้าใจ ชีวิตมันจะมีความสุขนะเดี๋ยวข่าวพี่เป๊กอัปเดตยังไงเดี๋ยวเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอามาอัปเดตให้ในคลิปหน้านะครับโอเคเราเจอกันครับผม